สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้องพาท่านผู้ชม มาทำพวงหรีดกันค่ะซึ่งทำจาก ใบของต้นสนหรือยอดสน ของประเทศฟินแลนด์นะคะ เดี๋ยวต้องเอาให้ท่านผู้ชมได้ชมใกล้ๆนะคะ อันนี้ต้องตัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มองเห็นชัดไหมเอ่ย เนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ต้อมก็จะเอามาตัดความยาวอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วถึง4นิ้วแล้วแต่เราจะ ใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะถ้าเราใช้ยาว พวงหรีดของเราก็จะใหญ่ขึ้นถ้าเราใช้ สั้นๆพวงหรีดของเราก็จะมีความละเอียด แต่ก็จะช้าหน่อยนะคะเดี๋ยวต้อมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้ เป็นไส้ข้างในตัวนี้เดี๋ยวต้อมแหวกนิดนึงตัวนี้นะคะท่านผู้ชมมองเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ค่ะตรงกลางๆตรงนี้นะคะตรงนี้ อันนี้จะเป็นไส้ในจะเป็นฟางนะคะเป็นฟางแล้วก็เอามาทำเป็น รูปร่างกลมๆเป็นวงลักษณะจะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ต้อมขอโชว์นิดนึงซึ่งอันนี้มันเป็นไม้นะคะต้อมก็ทำมาไว้เพื่อจะทำเป็นพวงหรีดใหญ่ๆที่จะใช้ ประดับประตู โรงรถหรือว่าโรงเก็บของที่เป็นประตูบานใหญ่ๆนะคะอันนี้ต้อมทำไว้รอ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ประดิษฐ์นะคะ พอเอามาทำเป็นวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาพลาสติกนะคะพลาสติกหรือว่าเป็นพวกกระดาษสานะคะห่อหุ้มเพื่อให้สวยงามแล้ว เราก็จะใช้ ยอดสนตัวนี้นะคะมาติดประดับโดยการที่เราจะ เอาติดประดับ มองเห็นไหมคะ จะใช้ลวดค่ะลักษณะตัวยูนะคะ กดลงไปซึ่งมันจะทำให้ตัวนี้ล็อกใบสนอยู่นะคะ พวงหรีดตัวนี้ส่วนมาก ที่ประเทศฟินแลนด์จะใช้ ในโอกาสที่ว่า โอกาส พูดไม่ออก <laughs> โอกาสที่ว่าเอาไป เคารพสักการะวีรบุรุษหรือวีรชน หรือว่าทหารกล้าหรือว่าบุคคลสำคัญสำคัญที่มีคุณ กับประเทศชาติสร้างคุณประโยชน์กับประเทศชาติหรือบุคคลสำคัญสำคัญ หรือว่า คนที่เคยเป็นทหารอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ต้องทำอยู่นี่ก็คือ จะเอาไปให้ บุคคลท่านหนึ่งซึ่ง จะเอาไปสักการะในโอกาสเกี่ยวกับ ทหารนี่แหละค่ะ ต้องทำตัวนี้มา ประมาณ3ปีให้หลังไปนะคะนับย้อนหลังไป3ปี ต้อมก็ได้รับ ความไว้วางใจ จากทาง เมืองนี้นะคะให้เป็น ผู้ที่ได้ทำพวงหรีดตัวนี้เพื่อจะไป สักการะ ไว้อาลัย อนุสาวรีย์ทหารกล้า 3 ปีมาแล้วนะคะซึ่งเมื่อก่อนก็จะมี คน ฟินแลนด์เป็นคนทำนะคะแต่ตอนนี้ คนนั้นท่านก็เกษียณอายุแล้วก็เลย ต้อมก็มีโอกาสได้รับความไว้วางใจ ให้ ได้ทำงานตัวนี้ก็รู้สึกภูมิใจเนาะท่านผู้ชมเนาะคือเรา ต่างบ้านไกลเมืองมาอาศัยอยู่ ประเทศนี้ ได้ตอบแทนบุญคุณประเทศนี้ บ้างอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรา สามารถทำได้ก็ภูมิใจค่ะอยู่ดินกินน้ำเพลินเนาะท่านผู้ชมเนาะมีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณแม่อีบอ หลวงหลาย แต่ถ้าได้เฮ็ดก็ภูมิใจค่ะ อันนี้ต้อมไม่ได้ไปถ่ายตอนตัด มาจากต้นสนให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเร่งรีบค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ต้องทำงานนะคะก็จะหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ก็จะใช้ต้อมก็เลยต้องเร่งรีบทำ อันนี้เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมคือต้อมทำไว้ ต้อมทำก่อนที่จะถ่ายคลิปเพราะว่า ถ้าเริ่มทำแล้วก็ถ่ายคลิปเนี่ยมันก็ จะยาวไปและอีกอย่างหนึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ก็จะ คนที่รอเขาค่อนข้างจะไม่มีโอกาสรอนานเท่าไหร่เพราะว่าเอาไปแล้วเขาต้องไปตกแต่งอีกนะคะท่านผู้ชมท่านเขาก็จะติด ริบบิ้นให้สวยงามซึ่งริบบิ้นส่วนมากก็จะเป็นสีของธงชาติค่ะ สีฟ้าอ่อนกับสีขาวนะคะ ตรงไหนที่ ยังไม่ละเอียดก็สามารถที่จะเสริมได้นะคะ ตัวนี้ เป็นไงคะท่านผู้ชม ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกพวงมาลานะคะแต่ที่นี่จะใช้แทนดอกไม้ค่ะจะเป็นใบยอดสนแทนนะคะซึ่งเป็นประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมดั้งเดิมของประเทศฟินแลนด์ สวยไหมคะท่านผู้ชม อันนี้เขาก็จะไปติดริบบิ้นอีกนะคะแล้วก็ไปวางเป็นพวงมาลาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะขอได้รับความขอบคุณจากวิถีไทยฟินนะคะสวัสดีค่ะ